กรณีที่ดินมีเจ้าของร่วมหลายคน ควรจะให้ใครเป็นผู้ขออนุญาตก่อสร้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ ถ้าเราจะก่อสร้างบ้านนะครับ หรือว่าอาคารอะไรสักอย่างเนี่ย เราจะต้องยื่นขออนุญาตก่อสร้างไปที่อาจจะเทศบาลหรืออบต.ในท้องที่ที่เราอยู่นั้นนะครับ แล้วก็กรณีที่ในโฉนดที่ดินเนี่ยมีชื่อเจ้าของเนี่ยหลายคนนะครับ แล้วก็ควรจะให้ใครเป็นผู้ลงนามขออนุญาตก่อสร้างดี จะเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินแปลงนั้น หรือเป็นผู้รับเหมา หรือเป็นญาติ หรือเป็นลูกที่เขาสะดวกในการไปยื่นขออนุญาตก่อสร้างแบบนี้นะครับ หลักการเป็นแบบนี้นะครับ ตามกฎหมายเนี่ยชื่อผู้ขออนุญาตก่อสร้างแบบนี้นะครับ ที่ลงนามตรงนี้นะครับ จะเป็นเจ้าของอาคารนั่นเองครับ เหตุนี้จึงมีความสำคัญมากนะครับ ในการลงนามขออนุญาตก่อสร้าง ซึ่งจะส่งผลต่อเนื่องก็คือ ถ้าเราต้องการขอออกเลขที่บ้าน ขอทะเบียนบ้านแบบนี้นะครับ ผู้ขออนุญาตก่อสร้างก็จะเป็นเจ้าของอาคารหลังนั้น แล้วก็จะส่งผลต่อเนื่องในกรณีที่เราขายบ้าน เราก็จะถือว่าผู้ที่ขออนุญาตก่อสร้างเป็นเจ้าของตึกหลังนั้นนั่นเองครับ รู้แบบนี้แล้วถ้าจะขออนุญาตก่อสร้าง ก็อย่าลืมคำนึงถึงประเด็นนี้ด้วยนะครับ อย่าคิดแต่ว่าใครสะดวกก็ให้คนนั้นไปขออนุญาตก่อสร้างแบบนี้ไม่ได้นะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องที่ดินติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ